สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าขอแนะนำรถกระบะหล่อๆให้ท่านได้รับชมกันนะคะ รถกระบะ Ford Ranger สามจุดสอง ปี สองพันสิบหก ค่ะ สีขาวดูสวยสี่ประตูด้วยนะคะทุกท่าน ลงแม็กอย่างดีนะคะ สีสันสวยงามค่ะ รถสภาพดีไม่เคยบรรทุกหนัก เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลค่ะ ไม่เคยชน ฝาปิดกระบะของ Ford แท้นะคะ เลขไมล์แค่แสนต้นๆเองนะคะ เรือนไมล์ก็สวยงามค่ะทุกท่าน ใช้งานได้ครบสมบูรณ์เต็มระบบนะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สนใจโทรคุยโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ หรือว่าจะนัดดูรถแถวหลัง Big C Extra นะคะ แต่สาขาไหนไม่แน่ใจนะคะทุกท่าน สนใจโทรคุยดีที่สุดนะคะ ท่านจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนกว่านี้นะคะ ที่เราแจ้งเพียงเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่ผู้ขายเขาได้ลงไว้เท่านั้น ถูกใจเน้นโทรค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ